เด็กน้อยมาขี่รถเล่น เช่าจักรยานมาเล่น นี่ อันนี้นี่ เล่นอย่างแรง โยนอย่างแรง ไปอย่างแรงเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าน็อตมันหลวมหลุดออกหรือมันขาดเนาะ โอ้ บ่อยากคิดไป ถ้าหากว่าบ่มีผู้มาดูแลเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่ง ที่เด็กน้อยเช่ากัน เช่าจักรยานขี่รอบหนอง มีแต่เด็กน้อยนักเรียน ช่วงนี้สอบเนาะ สอบแล้วตะเว็น สั่วรถรับส่งสิมารับ คนที่อยู่แถว เด็กน้อยอยู่นอกเมือง อยู่ชานเมืองก็ขี่รถมา ขี่รถมาแล้วก็สั่วรถสิมารับ ก็ค่าเวลาบ่ต้องนั่งรอก็พากันมาสวนสาธารณะหนองประจักษ์ค่ะ ของจังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆ ก็จัดว่าเป็นสวนที่สวย ร่มรื่นค่ะ บ่คือเก่า เดี๋ยวนี้จัดใหม่เฮ็ดใหม่สวน สวย ร่มรื่น เด็กนักเรียนนักพากันมาพู้น หลาน ตัวน้อยๆ <laughs> ใส่เสื้อสีส้ม ตัวน้อยหลาย 3 ปีแล้วล่ะ <coughs> แอวอยากมาเล่น ก็เลยพามาซะมื้อนี้
มึงทำให้หน่อยดิมันไม่ไปอ่ะ
คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง สวนสาธารณะหนองประจักษ์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอยู่กลางน้ำค่ะ อันนี้ก็คือ สิเป็นน้ำอยู่รอบๆ
ขึ้นผิดทางเหยียดแม่
พู้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นก็สิมี จักรยานให้เช่า มีร้านนวด มีร้านขายอาหารการกิน ข้างในนี่ก็จะเป็น สวนแล้วก็มี สนาม แล้วก็มีฮอไว้สำหรับ พวก มาออกกำลังกาย มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามมื้อหน้าสิพาไป เบิ่งไปเที่ยว สถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดอุดรเนาะค่ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แชร์คนอุดรคือกันแชร์ค่ะ ให้ต่างชาติ ให้คนทั่วไปได้เห็นได้รู้ว่าเมืองอุดรเราก็มีดีคือกัน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊าย